เลขเหมาแผง หามาได้ ห้าร้อยใบ โค้งสุดท้ายครับผมโค้งสุดท้ายแล้วเหมามาได้ห้าร้อยใบ มักคักซื้อคักเน้นคัก จังใดก็ลองเบิ่งพิจารณาเอาครับผม สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องเช่นเคยครับมื้อนี้ก็วันที่สิบสี่แหละ มื้อนี้ก็วันที่สิบสี่แล้ว เฮามารับโชคไปนำกันงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกหกครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับเนาะ มาอีกรอบครับผม เลข เหมาแผงมาแล้ว ได้ห้าร้อยใบว่าซั่น ปาดว่าซั่น ห้าร้อยใบเงินบ่น้อยได้ว่าซั่น บ่น้อยก็สิเป็นหยังคนมันมัก ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เลขเมืองเขมรครับ เลขเมืองเขมรไปเหมาแผงมาแล้ว ได้มาห้าร้อยใบ คักอีหลี จะมันมักเพิ่นว่าสิ เพิ่นบอกว่า โชคดวงงวดนี้ ต้องมาแน่นอนเพิ่นบอก มั่นใจ มั่นใจครับเพิ่นมั่นใจ แต่ว่า มันเป็นเลขมักของเพิ่นหรอกครับเพิ่นมั่นใจของเพิ่นเนาะมันเป็นเลขมักของเพิ่น แต่ว่า คันบ่าวหน่องว่าคันเลขบ่เข้าล่ะก็บ่เป็นหยัง มักไผมักมัน แม่นคำเพิ่นครับมักไผมักมันแต่ว่าเพิ่นอยากเอามาแบ่งปันเพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องเอามาให้อีกโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแล้วเพิ่นว่าหมดแล้ว เหมามาหมดแล้วเพิ่นว่า ซื้อไว้แล้ว แล้วก็เหมาลอตเตอรี่มานำได้มาห้าร้อยใบบ่าวหน่องเอ้ยเพิ่นว่า จะแม่น ซื้อคักซื้อแหน่งวดนี้ว่าซั่น คือว่าแล้วเนาะครับเพิ่นมัก เลขเมืองเขมรงวดนี้ครับ เพิ่นให้มาอีกครับผม ยอมรับ เพิ่นให้มา บ่แม่นว่าซื้อตัวเดียวได้ห้าร้อยใบ ฟังก่อน ฟังดีๆฟังให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค เพิ่นซื้อหลายโตครับแต่ว่าร่วมกันแล้วนั้นได้ห้าร้อยใบ บ่าวน้องก็ตกใจเด้ตอนแรกว่าแต่มันให้เม็ดเดียวห้าร้อยใบ บ่แม่นครับเพิ่นซื้อหลายโต ซื้อหลายโตแล้วก็ เอามาร่วมกันนับแล้วได้ห้าร้อยใบ เพิ่นบอกว่าบ่ต้องโชว์ดอกลอตเตอรี่คันโชว์แล้ว ย้านมันบ่มา โชว์แต่ตัวเลขที่ให้ดีกว่าเพิ่นบอกจังซี่อ้าวมันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นนะครับเนาะบ่ว่ากัน มันเป็นสิทธิ์ของเพิ่นเฮาก็ มีหน้าที่ทำหน้าที่ในการ เผยแผ่ แล้วก็เป็นสื่อกลางดีกว่า งวดนี้ครับ เพิ่นก็เล่นเลขเบิ้ลคือกัน เลขเบิ้ลเพิ่นก็ซื้อครับงวดนี้ เลขเบิ้ลเพิ่นก็ซื้อ เลขบ่เบิ้ลเพิ่นก็ซื้อ เลขติดศูนย์เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นให้มา เจ็ดหาง เจ็ดหางครับให้มาเจ็ดหางให้มาคักแฮง <laughs> แต่ว่าเลขเจ็ดหางนี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วรวมแล้วห้าร้อยใบครับ เพิ่นซื้อหางแรกเด้อเพิ่นซื้อเก้าเก้า หกหก หกเก้า สี่เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เก้า รวมเบ็ดเสร็จแล้วซื้อลอตเตอรี่ ได้ห้าร้อยใบ เอาคือสิเหมาคักเหมาแน่แท้ บ่าวหน่องว่าเอาไปเหมาใส่ละมา อัน ไอเอามาให้บ่าวหน่องแด่ว่าซั่นโอ้ยหายากแฮงบ่าวหน่องเอ้ยแฮงเลขติดศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้านี่ หาแทบสิบ่มีเลยว่าซั่น อันนี้สั่งเอาเพิ่นว่า สั่งให้เขาหาให้ อ่ะคักเป็นคัก เลขเมืองเขมรช่วงนี้ครับบ่แน่ครับ อาจสิได้รับโชคใหญ่ก็ได้ เราอาจสิได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านก็ได้ เพิ่นบอกว่า ให้รับโชคไปนำกันคือเก่า เว้าดูๆเลขเพิ่นว่าเว้าหลายๆเรื่องเลขเพิ่นน่ะเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าน้องเลขของเพิ่นน่ะเว้าเข้าไปหลายๆย้ำเข้าไปหลายๆย้ำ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 โค้งสุดท้ายเพิ่นว่า บ่าวน้องก็ยังถามอยู่สิมีอีกอยู่บ่ก่อนมื้อสิเลขออกเบิดแล้ว ให้ไปเบิดแล้วเพิ่นว่าพอแล้ว เพิ่นก็เอาซ้ำนี้แล้วว่าซั่น เก้าเก้า หกหก หกเก้า สี่เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า โค้งสุดท้าย เลขเมืองเขมรครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนเด้อบ่าวหน่องเอามานำเสนอให้ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้บังคับว่า ผู้ใดต้องมามักคือเพิ่น แม่นคำเพิ่นครับ บ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทาง ฟังไว้ เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำย้ำเลข เมืองเขมรคักๆเพิ่นบอกว่าย้ำไปเลย แน่แน่นอน บ่ตัวใดกับตัวหนึ่ง มาแน่นอนเผลอๆมาทั้งบนทั้งล่าง บ่าวน้องว่าห้วยขันมาบนลอตเตอรี่เจสิได้บ่ เอาเฮาก็อย่าซื้อแต่ลอตเตอรี่ติเพิ่นว่าซื้ออย่างอื่นนำแน่ติล่ะเพิ่นว่า <laughs> แม่นคำเพิ่นครับผม แต่ว่าลอตเตอรี่นั่นเพิ่นเน้นคักเลยก็คือเก้าเก้า หกหก หกเก้า สี่เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เก้า แล้วบ่าวน้องก็ถามเอ้าแล้วโต๊ะกลับบ่ได้ซื้อบ่ ซื้ออยู่โต๊ะกลับก็ซื้อไว้ โต๊ะกลับเพิ่นก็มีเก้าหก ห้าศูนย์ เจ็ดสี่ หกศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ ซื้อไว้บ่หลายดอก เพิ่นก็ซื้อไว้ประมาณ ร้อยกว่าใบนี่ล่ะ ปาด คันร้อยกว่าใบรวมกันแล้วมันก็สิหกเจ็ดร้อยพุ่นติเจ แม่น แม่นล่ะเพิ่นว่าประมาณนั้นล่ะแต่ว่าโตตรงน่ะ เอาเฉพาะโตตรงน่ะรวมกันได้ห้าร้อยใบ โตกลับน่ะประมาณร้อยเพิ่นว่าจั่งซี้ ประมาณร้อย โอ้ คือสิคักเดี๋ยวซะลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อโค้งสุดท้าย เลขเมืองเขมรครับโค้งสุดท้ายเลขเมืองเขมร รับโชคไปนำกัน มีโชคไปนำเพิ่น บ่าวหน่อง ก็ อยากมีโชคคือกันบ่าวหน่องก็สิตามเพิ่นคือกันครับ เพราะว่างวดว่าหันบ่าวหน่องก็ซื้อไว้อยู่หกหกกับเก้าเก้า โอ้บ่าวบ่าวหน่องซื้อหกหกเก้าเก้าแล้วก็ห้าห้า มันออกหกห้า แต่บ่าวหน่องก็ บอกโชคก็ได้อยู่แต่ว่า ได้น้อยเดียวเพราะว่า เลขที่เจ้าของมักน่ะ ไปมันไปเบิดหลายมันไปเบิด เบิดตัวที่เจ้าของมักน่ะหลายไปเน้นตัวที่เจ้าของมักน่ะหลาย งวดนี้บ่าวหน่องก็ให้ไว้ก็คือ ห้า โอ้ศูนย์ห้าสอง เก้าสี่ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเลขของบ่าวหน่องนะครับเนาะ ฮะย้ำเลขเมืองเมืองเขมรอีกโค้งสุดท้ายครับ ย้ำอีกโค้งสุดท้าย เก้าเก้า หกหก หกเก้า สี่เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า ห้าร้อยใบเหมาเบิดมีเท่าใดเอาเบิด เพิ่นบ่ได้ไปย่างตลาด เพิ่นให้คนขายลอตเตอรี่ หามาส่งเพิ่น สุดยอดอีหลีครับยอมรับ นี่บ่าวหน่องก็สิรอเบิ่ง เพื่อเจ๊ผาแดงเพิ่นให้มา เพื่อเพื่อเจ๊ผาแดงเพิ่นสิให้มาอีกแต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้มาบ่แต่ว่าบ่าวหน่องก็ พยายาม รอครับเพื่อเพิ่นให้มา จังได๋ก็จังมาลุ้นรับโชคไปนำกันงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกหกครับผม เลขเมืองเขมรครับโค้งสุดท้ายเหมามาได้ห้าร้อยใบ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ตลอดปีและก็ตลอดไป รับโชคตลอดปีและตลอดไปสวัสดีครับ